ครับผม โอ้ขอบคุณ ครับผม บ่วงขาดครับผม สวัสดีครับไทบ้านอิสานครับผมสวัสดีไอ้น้องสุภูสุคนครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบการหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้ไทบ้านอิสานก็พาพี่พาน้องมา ยามบ่วงหนูครับ นี่ก็เกือบเที่ยงแล้วครับพี่น้อง ว่างยามใดก็มายามนั้นแหละครับมันอยู่ใกล้บ้านครับผมบ้านผมก็อยู่ข้างหลังนี่นะครับ สองสามมื้อแล้วครับก็เข้าครับผม เอฟ ซี ก็แนะนำมาครับผม มาให้เอาเหยื่อปูแน่เหยื่อหอยแน่ ผมก็ลองเหยื่อหอยก็ครับผม อืมกล่องข้าวที่ผมเอาไว้เนี่ยครับพี่น้องมีขี้มาใหม่ไหมครับ มาแต่มันเหมือนมันไม่ค่อยสนใจเข้าเลยนะครับพี่น้อง ครับผมบ่มีอย่างครับ มันอ้อยมันหลายบ่ครับ นี่ก็บ่มีอย่างครับผม มันน่าจะแบบหญ้ามันยุบลงแล้วมันบ่มาบ่ครับพี่น้อง อยู่จุดนี้สามสี่หลังครับ จุดละน้อยครับผมใกล้ๆกันแหละครับพี่น้อง พี่น้องครับ บ่วงผมหายครับผมดักหนึ่งนะครับ นี่ครับ ทางเดิน เรียบร้อยครับผมครับบ่วงหายแล้วมีเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้อง โอ้ครับผม น้องครับ งามเลยครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนครับ โอ้ครับผม มันๆครับมาแล้วครับ ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง โอ้ปั่นได้ตัวแล้วครับมันนี่ติดบ่วงครับผม เมื่อ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าให้ผมเอากับเล็กกับกงนะครับมาใส่หอยใส่ปู ผมก็ลองตามเพื่อนบอกครับแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงยามยังไปไม่ถึงตรง ผมใส่กับครับผม นี่ติดบ่วงก่อนแล้วครับ สี่สามสี่หลังแรกครับผม หมานๆครับ ครับผม ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วครับรุ่นนี้ มาหมาครับผมสามสี่หลังแรกก็โดนแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปครับ วิ่งกันต่อครับผม มันก็ยังมากินเรื่อยๆอยู่เลยครับพี่น้อง ครับผม โอ้ยังมาอยู่ครับหนู มา เรื่อยๆเลยครับผม ตรงนี้ก็มาอยู่นี่ครับ ใกล้ๆนะครับใกล้ๆทางเดินเลยครับนี่ครับ ครับหมายไว้ก็ได้ โอ้ยบ่มีหยังครับพี่น้อง อ้าวในใจก็อุ่นใจแล้วครับตัวเต็มนึงแล้วครับผม ครับที่ผมหมายไว้ครับ โอ้ยังกินอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าโม่เข้าบ่วงไหมครับ นี่ก็สองสามหลังครับพี่น้อง ครับนี่ไปตรงนี้ นี่ครับผม เออเอาแต่ยังดีครับอุ่นใจละ ตัวนี้มีหลังเดียวครับทางเดินครับผมก็เลยใส่ไปอันนึง แล้วก็อยู่นู่นครับ หนึ่งสองครับใกล้ๆกันแหละครับ ตัวนี้มีทางเห็นคลองเดียวครับผม เลยใส่ไว้ครับพี่น้องยังอยู่ดีครับผม ครับ ครับ เฮ้ย ยังดีครับผม ผมก็ยามไปนำเบิ่ง ทางเดินมันไปพร้อมครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ถุงยางนะครับพี่น้อง ถุงยางแดงๆนะครับ พี่น้องพี่น้อง ผมมันยังบ่เห็นตัวนะครับแต่ว่ามันมันโล่งเลยนะครับพี่น้อง โอ้พี่น้องพี่น้องบักคือใหญ่ครับผม โอ้พี่น้อง คือใหญ่ของแท้ครับ ห่างนี่ยังส่ำนิ้วก้อยผมเลยครับผม พี่น้อง โอ้ขอบคุณ ครับผม ครับ ผมส่องมาแล้วครับพี่น้อง ผม มาแล้วครับเต็มสองครับ อีกสามสี่หลังก็หมดครับพี่น้องแล้วก็ จะได้ไปเบิ่งกับเล็กสามอันครับผม ครับ สองแต้มครับผม โอเคแล้วครับพี่น้องมือ ดูดีครับ อย่างดีครับผม เดี๋ยวเบิ่งกับเล็กครับ อืมกับเล็กหอยเชอรี่ครับผมก็ยังอยู่ดีครับพี่น้อง ยังอยู่ดีครับผม อืม มันอุ้ยปุ้ยแท้พี่น้อง โอ้ นี่ครับทางทางตรงเก้าที่ผมเคยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอะครับ นะครับไปนี่ครับผม มันมาพันอยู่นี่นี่ครับ แต่ลักบ่วงนะครับบ่เห็นครับพี่น้อง อือหือ เอ้า พี่น้องบางอย่างครับ บ่วงขาดครับผม บ่วงขาดแต่ว่าลักบ่วงนะครับบ่เห็นบัดนี้ แทนที่ตรงนี้นะมันจะหายไปนะครับถ้าไปกับหนูนะ แต่นี่ลักมันนะครับหายไป อือหือนะครับพี่น้อง แต่หนูน่าจะยันออกได้ครับแบบนี้ เพราะว่ามันขาดแล้วมันก็น่าจะสะบัดออกได้ครับผม แต่ว่าลักมันหายไปครับ โอ้ยพี่น้องเลย บัดมือจะได้นะครับ บัดมือเพิ่นจะมาเข้านะครับพี่น้อง แม่ครับลุง กินใหม่ๆเลยครับแต่ ว่าไรจ้อยครับผม อืมฮึ แหมยามใดก็มาแต่แบบหลังใกล้หลังสุดท้ายนะครับพี่น้อง แต่ผมมางงเลยครับมันลักมันนะแทนที่ บ่วงมันจะหายไปนะครับแล้วลักมันต้องยังอยู่ อันนี้ลักมันหายไปนะครับพี่น้องนี่ พอเห็นเลยครับลัก แล้วลักมันจะไปไสครับนี่ ในเมื่อบ่วงขาดก็อยู่ตรงนี้เองครับ โอ้งงขนาดพี่น้อง หรือว่าสะบัดคอออกได้แล้วโมโหคาบ ลักบ่วงไปบ่ครับ นะครับลักบ่วงบ่มีอีหลีครับพี่น้อง นะครับหาจังไรก็บ่เห็นนี่ครับเห็นแต่ว่า บ่วงขาดนี่แหละครับ โอ้ยพันย่างจังเลยครับพี่น้องเบิ่ง หญ้านี่หักกระจุยกระจายเลยครับ แต่ว่าลักบ่วงบ่มีครับพี่น้อง โอ้งงผมก็เลย แต่ที่แน่บ่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเห็นบ่วงมัน เขาขาดวางอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกับ ตัวสุดท้ายแล้วก็เมื่อเลยครับผมพี่น้อง กับเล็กตัวสุดท้ายครับผม อืม ยังจะดีนะครับพี่น้อง ครับ โม่มาเลยครับผม อีกตัวนึงอยู่ในป่าป่าเนี่ยขานั่นก็โม่มาครับผม ก็ได้ยามบ่วงแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม เรา ผลงานให้พี่ให้น้องบ้างครับ สักครู่นะครับพี่น้อง เต็มงามๆครับพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ครับรุ่นนี้ครับผม งามอยู่ครับห่างกับบ้างใหญ่อยู่ครับสำนิ้วก้อยผมเลยครับผม ถือว่าโอเคอยู่ครับ ตัวบ่น้อยปานใดครับพี่น้อง โอ้สองมือครับสามมือเพื่อละครับจึงสิได้มันนะครับ แต่บ่ยอมเข้ากับดักที่ เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาครับผม แต่ก็บ่แน่ครับเดี๋ยวเราลองไว้ลุ้นมือใหม่ครับผม ผมก็จะบ่กู้เลยครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้ยามบ่วงเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง กระหมานอยู่ครับมื้อนี้ สองแต้มงามๆครับผม ถ้าพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบคลิปหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ช่องผมหน่อยเด้อครับผม ไว้พบกันมื้อเสาร์ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ